สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่สามข้อหนึ่งถึงสิบสอง นะมัทธิวบทที่สามข้อหนึ่งถึงสิบสองนะครับก็เป็นเรื่องราวของการประกาศของยอห์นผู้ให้บัพติศมา ก่อนที่พระเยซูจะเริ่มปฏิบัติพระราชกิจหรือเริ่มทำงานของพระองค์เนี่ยพระเจ้าก็ส่งยอห์นมาที่จะเตรียมทางไว้ นะสิ่งที่ยอห์นประกาศนะสิ่งที่ยอห์นประกาศในข้อที่สองบอกว่าจงกลับใจใหม่ นะจงกลับใจใหม่ นะอันนี้เป็นเป็นต้องบอกเป็นหัวใจสำคัญของของความเชื่อที่เรามี นะถ้าเราไม่กลับใจใหม่ ถ้าเราไม่กลับใจใหม่ สิ่งต่างๆก็จะไม่ตามมานะทุกอย่างจะเริ่มต้นที่การกลับใจใหม่ของเรา นะเพราะฉะนั้น เราจะต้องกลับมาสำรวจชีวิตของเราว่าเราเองได้กลับใจใหม่จริงๆหรือไม่ นะเราได้กลับใจใหม่จริงๆไหมเรายอมรับกับความบาปที่เราเคยทำในอดีตหรือไม่ นั่นคือนั่นคือประเด็นสำคัญ นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการกลับใจใหม่นั่นคือว่าเมื่อกลับใจใหม่แล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นคือคือการเปลี่ยนแปลง นะคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ กับถ้ากลับใจใหม่แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลง เหมือนไม่ได้กลับใจนะการกลับใจไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่าต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย ต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ในชีวิตของเราเนี่ยถึงบอกว่าหลายครั้งผมมักพูดเสมอว่าเราไม่ต้องดูใครหรือหรือไปเปรียบเทียบกับใครหรือให้ใครมาบอกว่าเราเป็นอย่างไร แต่ว่าเราสามารถที่จะสัมผัสกับชีวิตของเราได้โดยตัวเราเอง นะครับ เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเรามองลองมองย้อนกลับไปนะว่าในอดีตที่ผ่านมาเมื่อสิบปีแล้วยี่สิบปีแล้วหรือห้าปีแล้วเรามีนิสัยอย่างไร นะเรามีบุคลิกอย่างไรเรามี อารมณ์อย่างไร นะแต่เมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าเรากลับใจใหม่เราบังเกิดใหม่แล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นะอาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดใช่ไหมครับ เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนั่นคือจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเรากลับใจใหม่แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันเป็นคำถามทันทีว่าแล้วเรากลับใจใหม่จริงๆหรือไม่ นะแล้วเรากลับใจใหม่จริงๆหรือไม่เพราะฉะนั้นกลับมาสำรวจชีวิตของเราดีไหมครับว่าโอเคเรากลับใจใหม่ เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอด อันนี้อันนี้ทุกคนผมว่าผ่านจุดนี้มาหมดแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องก้าวต่อไปแล้วก็สำรวจชีวิตของเราอยู่ทุกวันทุกวันนะทุกวันทุกวันก็คือว่าเราได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นะเราได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่หรือเรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงหรือไม่ นะเรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงหรือไม่สำรวจง่ายๆจากชีวิตของเราเองนะครับจาก อดีตที่ผ่านพ้นมาแล้วก็ปัจจุบันนะครับผมขอบคุณพระเจ้าและเป็นพยานเรื่องหนึ่งก็คือนิสัยผมใจร้อน นะถ้าใครรู้จักผมเมื่อสมัยผมวัยรุ่นนะ <laughs> วัยรุ่นตอนนี้ก็เกินครึ่งร้อยแล้ว สมัยวัยรุ่นเนี่ยอารมณ์ค่อนข้างแรงแล้วก็ใจร้อนมาก นะใจร้อนมากนะแต่เราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเมื่อเวลาผ่านไปโอเคเรื่องด้วยอายุด้วยเรื่องด้วย ความเป็นผู้ใหญ่ที่มากขึ้นด้วยนะพระเจ้าก็เปลี่ยน นะพระเจ้าก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวอย่างที่เราสามารถสัมผัสตัวเราเองหรือว่าสำรวจตัวเราเองได้ว่าเรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นสำรวจชีวิตเราเลยครับว่าชีวิตเราเป็นยังไงถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงอดีตก่อนที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าใจร้อนเบอร์นี้ แต่วันนี้รู้จักกับพระเจ้าแล้วเป็นเวลาระยะหนึ่งแล้วยังเป็นเบอร์นี้อยู่ มีปัญหา นะมีปัญหา นะเพราะฉะนั้น กลับมาสำรวจชีวิตของเราครับเพื่อชีวิตเราเองจะเป็นชีวิตที่พระเจ้าได้รับเกียรติแล้วก็เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วย ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ